มากินข้าวเร็วมาแล้วมาแล้ว
กินข้าวโพดไหมอ่ะ
เขาพาโยน
ยังไง
โอ้เขาพูดไม่ได้
เออ
มาเร็วนะ
โอ้มี 3ตัวเลยอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยดูดูดู
เขาพูดไม่ได้วาเลนจะโยนตกน้ำเขาจะกินไม่ได้
พี่วลิศโยนถึงไหมล่ะ
ถึง
ยูริโยนเลยโยนขึ้นหัวเลย
เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โยน
ตุ้ม
มองหน้าเลยทำไมไม่โยนเข้าปากฉัน โอ้ยอยากกินแครอทหรือเปล่ามาเล่นแครอทเนาะหนึ่งสองสาม
สองสาม อุ้ย
โยนใส่หน้ากู
<laughs>
เอาตัวเล็ก ว้ายเสร็จตัวใหญ่เลย
กินเร็วมากเลยอ่ะ ดูสิ วลิศโยนถึงโอ้ยตกน้ำ <laughs>
เอาวาเลนโยนนะสุดท้ายเอาโยนโยน
เอาไหมนะ
มาให้โยนเลย
เหมือนเขา
ว้า
เย
วได้แล้วถึง้แล้ว
เหมือนเขามีไว้แบบว่าที่จับแบบให้โยนไปหมดเลยทีเดียว โอเคนะ
โยนน้ำไปเลย คนเล่นดูน้ำ
โยนเลนให้เขาดีกว่าไหม
โอเค
เอาเลนไป
อ๋อ <laughs> ดูเขารอ
โยนเลนให้เขาไหม เลนให้เขากินไหม ฮะให้เขากินเลนไหม
เอาไหม
เลนอร่อยนะ
อืม <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่โยนลูกนะ
เอาใส่หมวกมา
<laughs>
มาป้าใส่ให้
โอเค
ไหนรถอ่ะ
อิ่มนะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูนกก่อนอีก
บาย
เอาทำไมรถอยู่ไหนอ่ะ